สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติจะได้มาสอนท่านให้สามารถเป็นหมอดูได้ภายในคลิปเดียว ยังไงก็ติดตามผมได้ที่อยู่ที่นี่ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย ในการพยากรณ์มีวิชาเยอะ วิชาที่จะได้สอนในครั้งนี้คือวิชาสัตตพยากรณ์หรือวิชาเลข7ตัว ซึ่งมีความแม่นยำสูงและก็เรียนเป็นง่าย วิชาเลข7ตัวนั้นยังมีแบ่งออกเป็น3อย่างคือ 1. เลข7ตัว5ฐาน 2. เลข7ตัว7ฐาน และ 3. เลข7ตัว9ฐาน ครั้งนี้จะสอนวิชาเลข7ตัวแบบ5ฐานเป็นพื้นฐานซึ่งง่ายที่สุด ก่อนอื่นเราต้องรู้จักว่ามีแผ่นดวงนะ นี่คือแผ่นดวงสำหรับแบบ5ฐาน ช่องแนวตั้งมี7ช่อง ช่องแนวนอนมี5ช่อง จึงเรียกว่า5ฐาน แต่ละช่องจะมีชื่อประจำตัว อย่างเช่น ฐานวันเกิดช่องหนึ่งมีชื่อว่าอัตตะ อัตตะแปลว่าตัวตน หินะแปลว่าความยากลำบากพยายาม ดังนั้นเวลาเราจะทายต้องถามเขาว่าอยากรู้เรื่องอะไร อยากรู้เรื่องคู่ เราก็ไปดูเรื่องปัตตนิ อยากรู้เรื่องอลิก็ไปดูอลิ อยากรู้เรื่องการงานก็ไปดูกรรมะ อย่างนี้เราต้องรู้จักความหมายของมันก่อน ทีนี้ เลขทั้ง7ตัวมีความหมายอีกด้วย ดังนี้ มาเริ่มที่เลข1เลข1หมายถึงพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นี่เป็นดาวเพศชาย เป็นประธานท้องฟ้าเป็นดาวใหญ่ แข็งแรง ร้อนแรง ยุติธรรม ส่องความร้อนไปทั่ว ทุกคนได้รับหมด แต่เข้าใกล้เราจะร้อน อยู่ห่างไปก็ไม่รู้สึกถึงความร้อน ดาวอาทิตย์มีลักษณะอย่างนี้ คนที่เกิดโดยมีดาวอาทิตย์คุมลัคนาอยู่ หรือมีส่วนส่งแรงไปถึง ก็จะเป็นคนที่มีลักษณะเหมือนดวงอาทิตย์ คือจะสง่าในท่ามกลาง มั่นใจตัวเองสุดๆ มีความยุติธรรม ใครคุยด้วยดี ช่วยเหลือเต็มที่ ใครคุยด้วยไม่ดี ให้ตายก็ไม่ช่วยเหลือ นี่คือความหมายของพระอาทิตย์ เลขต่อมาคือเลข2วันจันทร์ พระจันทร์ พระจันทร์เป็นดาวเพศหญิง เป็นประธานท้องฟ้าอย่างค่ำคืน เหมือนพระอาทิตย์คือสง่าในท่ามกลาง แต่พระจันทร์นุ่มนวลกว่า ให้แสงเย็นตา ส่องสว่าง พระจันทร์จะเป็นคนง่ายๆ เปลี่ยนแปลงก็ง่าย กินอยู่ง่าย ใครคุยด้วยก็หยวนหยวนปณีประนอม นี่คือลักษณะของพระจันทร์ ต่อมา พระอังคารเป็นดาวเพศชาย ดาวเจ้าสงคราม พระอังคารนี้ฝรั่งเรียกมา ดาวมา นิสัยใจคอของพระอังคารคือเจ้าระเบียบ ใจร้อน ทำอะไรทำทันทีไม่คิดก่อน ชอบของมีคมอาวุธ นักเลงหมายถึงใจกล้า ไม่ใช่นักเลงหัวไม้ไล่ตีกันอย่างนั้น แต่เป็นนักเลงใจกล้า ขยัน บุคคลในเครื่องแบบ นี่คือพระอังคาร ต่อมาเลข4พระพุธ พระพุธนี่เป็นดาวช่างเจรจา อ่อนหวาน ชอบการแสดงออกด้วยภาพ ด้วยการเขียน เป็นคนหวือหวารวดเร็ว ติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ดี ต่อไปเลข5พระพฤหัส พระพฤหัสเป็นดาวเพศชาย ผู้ทรงธรรม มีความรู้ มีสติปัญญาลุ่มลึก พระพุธก็ฉลาด แต่เป็นการฉลาดแบบปลาไหล พระพฤหัสเป็นความฉลาดแบบล้ำลึก มักจะเป็นครูแพทย์ผู้พิพากษา ต่อไปเลข6พระศุกร์ พระศุกร์เป็นดาวเล็กสุดในระบบ พระศุกร์นี่หมายถึงเพศหญิง กิเลส ตัณหา กินกามเกียรติเป็นสิ่งที่มากับพระศุกร์ อบายมุขชอบ อัญมณี แล้วก็เรื่องอะไรที่มันเว่อร์เวอร์แบบสุขนิยม เงินสดของฟุ่มเฟือย นี่คือสิ่งชอบของพระศุกร์ ต่อไปพระเสาร์ พระเสาร์เป็นดาวเพศชาย หรือบางครั้งก็กระเทย เป็นเจ้าแห่งทุกข์ ทำอะไรที่ช้านานกว่าจะเสร็จ ขี้ระแวง เป็นชาวไร่ชาวนากรรมกร ทำงานที่มีเหงื่อแตก อย่างนี้จะคือดาวพระเสาร์ เขามีคำกลอนที่ทำให้จำได้ เขียนไว้อย่างนี้ ยศศักดิ์ทายอาทิตย์ รูปจริตทายจันทร์ กล้าแรงแข็งขยันทายอังคาร เจรจาอ่อนหวานทายพุธ ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส กิเลสสมบัติทายศุกร์ โทษทุกทายเสาร์ มัวเมาทายราหู อายุยืนทายเกต อาเพศทายมฤตยู อันนี้จะเป็นบทกลอนที่ทำให้เราช่วยจำลักษณะของดาวทั้ง7ดวงนี้ได้ ทีนี้เรามารู้จักภพเรือนหรือช่องต่างๆ โดยเรียงตั้งแต่ฐานที่1ฐานวันเกิด ชื่อประจำช่องช่องแรกว่าอัตตะ อัตตะหมายถึงตัวตนตัวเองสิ่งที่เป็นตนหรือที่เรียกว่าอะไรๆก็กูนี่แหละถ่ายที่ช่องนี้ ช่องถัดมาช่องที่2ฐานวันเกิด ชื่อประจำช่องว่าหินะ หมายถึงความยากความลำบากการป่วยไข้งานหินประมาณนี้ ช่องที่ 3 ชื่อทนัง หมายถึงเงินทองธนบัตรทรัพย์สิน ช่องที่ 4 มีชื่อว่าปิตา หมายถึงผู้ชายหรือผู้ใหญ่ฝ่ายชายหรือพ่อ ผู้สนับสนุนอย่างนี้ ช่องที่ 5 ชื่อมาตา หมายถึงแม่หรือผู้หญิงที่เป็นใหญ่ ความช่วยเหลือจากหญิงอย่างนี้ ช่องที่ 6 ฐานวันเกิด ชื่อประจำช่องคือโภคา โภคาหมายถึงการโภคทรัพย์ กินอยู่หลับนอน ทรัพย์สินเงินทอง ถ่ายที่ช่องนี้ ช่องที่ 7 ฐานวันเกิดชื่อประจำว่ามัชฌิมา หมายถึงกลางๆ เรื่องอะไรก็ออกกลางๆหมดทุกอย่าง ต่อไปแถวที่ 2 ฐานที่ 2 เดือนเกิดชื่อประจำช่องว่า ตนุ ตนุหมายถึงตัวตนของฉัน การกระทำของฉัน ใครๆเห็นฉันอย่างนี้ นี่คือเรียกตนุ ช่องที่ 2 ฐานเดือนเกิด เรียกกระดุมพระ หมายถึงรายได้ สิ่งที่หามาได้ อะไรที่เอามาได้ ช่องที่ 3 เรียกสหัชชะ หมายถึงคนหมู่มาก สังคม พี่น้อง การวิ่งเต้น การเปลี่ยนแปลง การเดินทางระยะสั้น ช่องที่ 4 ฐานเดือนเกิด มีชื่อว่าพันธุ หมายถึงความมั่นคง หมายถึงตระกูล หมายถึงการกลับมา ดวงของผู้ชาย ช่องนี้เฉพาะเจาะจงว่าแปลว่าแม่ ฐานที่ 5 ฐานเดือนเกิด มีชื่อช่องว่าปุตตะ หมายถึงลูก ลูกน้อง บริวาร หมายถึงสิ่งใหม่ๆ ความทันสมัย ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ความรัก ความใคร่ และยังหมายถึงกิ๊ก ช่องที่ 6 ฐานเดือนเกิด มีชื่อช่องว่าอริ อริชื่อก็บอกแล้ว ศัตรู ความยากลำบาก อุปสรรค การป่วยไข้ ช่องที่ 7 ฐานเดือนเกิดมีชื่อช่องว่าปัตตนิ แปลว่าคู่ครอง แปลว่าฝ่ายตรงข้าม เพราะฉะนั้นปัตตนิจึง ผู้หญิงจึงเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา หรือผู้ชายเป็นฝ่ายตรงข้ามกับผู้หญิงเรียกปัตตนิ ความร่วมมือร่วมใจกันในการทำงาน ก็เรียกเป็นปัตตนิ เงินเดือนหรือการผ่อนส่งก็เช่นกัน ต่อไปฐานปีเกิดช่องที่ 1 เรียกว่ามรณะ ชื่อก็บอกแล้ว หมายถึงความตาย การเจ็บ การป่วยเรื้อรัง กรมธรรม์พินัยกรรม การจากไป การเดินทางไกลๆ การออกจากงาน ตกงานเนี่ยใช้ช่องมรณะ ช่องที่2ฐานปีเกิดมีชื่อช่องว่าสุภะหมายถึงคันรองของชีวิต ความก้าวหน้า ความเจริญ ความสวยงาม การศึกษาต่อหรือการท่องเที่ยวต่างประเทศ ก็ใช้ช่องนี้ในการทำนาย ดวงของผู้ชาย สุภะหมายถึงพ่อด้วย ช่องที่3ฐานปีเกิดมีชื่อประจำว่ากัมมะ กัมมะก็บอกแล้ว กรรมคือการกระทำงานการกิจการงาน หรือ กรรมเก่าส่งผลก็ดูที่ช่องนี้ ช่องที่4ฐานปีเกิดมีชื่อช่องว่าลาภะ หมายถึงผลประโยชน์ตอบแทน การลงน้อยได้มาก โชคหรือความโลภ ช่องที่5ฐานปีเกิดมีชื่อช่องว่าพยายะ หมายถึงความเหน็ดเหนื่อย ความพยายาม ความยากลำบาก อุปสรรค ช่องที่5ช่องที่6ฐานปีเกิดมีชื่อช่องว่าทาสา หมายถึงบริวาร คนใกล้ตัว คนที่ทำงานด้วย ที่อยู่นอกบ้าน อยู่ไกลๆ ช่องสุดท้าย ชื่อว่าทาสี ก็หมายถึงผู้ร่วมงาน แต่เป็นผู้หญิงอยู่ใกล้ชิดหน่อย ทำงานในออฟฟิศเดียวกันอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เรามาลองผูกดวงกัน จะสอนวิธีผูกดวง การที่เราจะผูกดวงอะไรก็ตามเนี่ย ของใครก็ตามเนี่ย ต้อง ใส่เลขรหัสให้ตรง ตัวอย่างเช่น คนเกิดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เลขประจำวันเกิดคือเลข1วันจันทร์คือ2วันอังคารคือ3วันพุธคือ4พฤหัส5ศุกร์6เสาร์7อย่างนี้ เดือนเกิดนี้ใช้เดือนไทย เปิดปฏิทินดูเดือนไทยก็จะมีบอกไว้เนี่ย 5 2 3 4 5 2 3 4 5 6 7แล้วก็ใส่1 2 3 4 5 6 7ครบแล้ว พอเดือน8เราใส่เลข1ย้อนกลับ เลข2เลข3เลข4เลข5อย่างนี้คือเดือนเกิด ปีเกิดก็เช่นกัน แต่เรานับปีชวดฉลูขามเถาะ ชวดเป็น1ฉลู2นับมาจนถึงมะเมีย7พอขึ้นมะแม่แปด ไม่มีเป็นมะแม่กลายเป็นเลข1แล้วก็วอกละกาจอคูณ2 3 4ตามลำดับ ทีนี้ มาลองผูกดวงใครสักคน ผมเอายกตัวอย่างบุคคลสาธารณะคนหนึ่ง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่ว แต่ผมไม่เอ่ยชื่อ เพราะไม่ได้ขออนุญาตเขาไว้ แต่เขาเป็นบุคคลสาธารณะจึงเอาดวงมาดูได้ เขาเป็นผู้ชายเกิดวันเสาร์ที่ 21 มีนาคม 2497 ตี 3:13 นาทีเปิดปฏิทินไทยจะตรงกับวันเสาร์เดือน 4 ปีมะเสง รหัสประจำดวงนี้คือ 746 ทำไมจึงเป็น 746 ก็คือวันเดือนปี วัน 7 เดือน 4 ปี 6 ทีนี้เราก็มาพลอตลงในผังดวงของเขา ฐานวันเกิดช่องแรกใส่ 7 นี่ 7 รหัส 7 แล้วก็ไล่ไปไม่มี 8 แล้วก็เป็น 1 2 3 4 5 6 ฐานเดือนเกิด 4 ทีนี้ก็ใส่ 4 5 6 7 แล้วก็ย้อนมา 1 2 3 ฐานปีเกิดเดือนฐานปีเกิดคือมะเสงนี่เป็นเลข 6 เราก็เอาเลข 6 มาใส่ มรณะสุภกรรมะลาภพยายะทาสาทาสีจนครบ เมื่อเราใส่ผังดวงของคนคนนี้เสร็จแล้ว ก็ทำงานต่อมาก็คือบวก 3 ตัวบนนี้ลงมาเป็นช่องฐานที่ 4 ตัวอย่างนี้คือ7บวก4บวก6ได้17เขียน17 1บวก5บวก7ได้13เขียน13บวกไปจนครบ ทีนี้ครบแล้วเราก็มาทำฐานถัดมา ฐานที่ถัดมาคือฐานที่5เนี่ยเราเอาเลขที่อยู่ที่ฐานที่4เนี่ยมาลบด้วย7จนกว่าจะลบไม่ได้ ตัวอย่างนี้17ลบ7เหลือ10ลบได้อีกก็ลบอีก7เหลือ3ใส่เศษ3ที่นี่ ช่องที่2ฐานที่4ได้13ลบ7เหลือ6ใส่6ช่องถัดมา9ลบ7เหลือ2ถัดมา12ลบ7เหลือ5ช่องถัดมา8ลบ7เหลือ1ช่องถัดมา11ลบ7เหลือ4และช่องสุดท้ายเนี่ยเป็น14ลบ7เหลือ7เราไม่เอา7มาลบให้เหลือ0นะเพราะว่าไม่มีช่องให้0อยู่นะครับทีนี้เราได้ผูกดวงของบุคคลนี้เรียบร้อยแล้ว เราได้ตั้งผังดวงของเขาขึ้นมาในรูปนี้ เราก็จะมาอ่านชีวิตเขาความเป็นไปของเขา หรืออยากรู้เรื่องอะไรก็อ่านได้จากในนี้ทั้งหมด เรียกว่าการอ่านพื้นดวง พื้นดวงชะตา หรืออ่านดวงเดิมนั่นเอง แต่เวลาขั้นเปลี่ยนไปเป็นเดือนเป็นวันเป็นปี อายุมากขึ้น ดาวเหล่านี้ก็จะเคลื่อนย้ายไป ต้องไปอ่านตอนนั้นอีกทีว่ามีเหตุใดๆเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งเรียกว่าการอ่านดาวจร การอ่านดาวจรนั้นจะได้อธิบายใน คลิป หน้านะครับ คลิปนี้จะอ่านแค่พื้นดวง มาดูความสัมพันธ์นะครับ เริ่มปั๊บเราอ่านเจ้าอัตตะ ตัวตนของเขาเป็นอย่างไร คำตอบก็คือตัวตนของเขาเนี่ย มีเลข7คุมอยู่ แปลว่าเชื่องช้าเนิ่นนาน ระมัดระวังหวาดระแวง ทุกข์ เพราะฉะนั้นตัวจริงของคนคนนี้เขาเป็นทุกข์ มีความกุ้มใจ เราวัดระมัดระวังมากหวาดระแวงไปทั่ว นี่คือเบื้องต้น ทีนี้เราจะต้องดูว่าเจ้า7ตัวเนี้ย มันสัมพันธ์กับอะไร แล้วก็ไปหา7ตัวต่อไป มันอยู่ที่นี่พันธุ แสดงว่าอัตตะมีความสัมพันธ์กับพันธุ อัตตะตัวเขาพันธุตระกูลครอบครัวความมั่นคง เขาทำอะไร เนิ่นช้าหรือต้องใช้เวลานานในการสร้าง ความสัมพันธ์ ของครอบครัวให้ดี เพราะมันคุมด้วยเลข7คือต้องทุกข์ พันธุยังแปลว่า จองจำกักขัง เขาผูกพันโดยการจองจำกักขังตัวเอง ทำอะไรมาพันตัวอยู่เรื่อย ต่อไปดูความสัมพันธ์ของพันธุต่อไป เลข7ตัวต่อมาไปที่ไหน อยู่ที่นี่สุภะ ความเจริญคันลองก้าวหน้า อ่านเบื้องต้นแบบธรรมดาอ่านว่า อัตตะ พันธุสุภะ อ่านอย่างธรรมดาเหมือนกันได้ว่า ตัวตนของเขา ผูกพันสัมพันธ์กับตระกูล ในเรื่องความสุข คันลองของชีวิต คือบริหารชีวิตให้มีสุข แต่ยังไงก็ตามมันมีเลข7คุมอยู่ เขาจึงผะอืดผะอมกับการประคับประคองครอบครัว หรืออาจจะเป็นการงานของเขา เพื่อนฝูงของเขา ที่จะทำให้เกิดความมั่นคง นี่คือความสัมพันธ์อย่างง่าย ต่อไปมาดู หินะ งานหิน งานยาก งานลำบาก ทรมาน เป็นเลขหนึ่ง หนึ่งคือความเป็นใหญ่ แปลว่าคนคนนี้ จะได้เป็นใหญ่ด้วยความยากลำบาก หรือ พอใหญ่แล้ว ลำบากหนัก นี่คือชีวิตของเขาจะต้องเผชิญ ก็มาดูความสัมพันธ์ของหนึ่งตัวถัดไป หนึ่งตัวถัดไปเป็นปุตตะ ก็แสดงว่าไอ้ความยาก ลำบากเพราะความยิ่งใหญ่ของเขาเนี่ย มันสัมพันธ์กับ บริวาร ลูกลูกน้องคนใต้บังคับบัญชาทั้งหลายเนี่ย ซึ่งปรากฏว่ามีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ แปลว่า คนใต้บังคับบัญชาลูกน้องของเขาเนี่ยก็ใหญ่ เป็นพระอาทิตย์กันทั้งคู่ร้อนแรงกันทั้งคู่ มันถึงได้ลำบากไง เราก็ดูหนึ่งตัวถัดไปอยู่ที่ที่ไหนกรรมะ กรรมะแปลว่ากิจกรรมการกระทำการงานกรรมเก่า แต่กรณีนี้เราอ่านหินะ บุตตะกรรมะ อ่านความสัมพันธ์นี้ได้ว่า ความยากลำบากการทำงานของเขาเนี่ย บริวาร ในการทำงานเป็นคนจัดหามาให้ ต่อไปอ่าน ช่องนี้อ่านว่าธนังหมายถึงเม็ดเงินธนบัตรเงินทั้งหลายเนี่ย มีเลขสองคุม เลขสองบอกให้รู้ว่าเรื่อยๆไม่ได้บีบบังคับใคร มาของมันเอง ไม่มาก แต่ก็พอตัว จะต้องมีผู้หญิงดูแลอยู่ เงินทองของเขาเป็นแบบนี้เขาใช้เงินทองเพื่ออะไรเพื่อความสุข เลขสองคือความสุขสบาย กินเที่ยว เรามาดูว่า สัมพันธ์เลขสองอยู่กับอะไร เลขสองอีกตัวอยู่ที่นี่ อลิ แปลว่าเงินทองของเขาเนี่ย ได้มาจากอลิ อลิไม่ใช่แปลว่าศัตรู อลิยังแปลว่าอุปสรรค ปัญหา คนนี้ได้เงินจากปัญหาถ้าไม่มีปัญหาอะไรเขาไม่ได้เงินนะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเขาไม่ได้เงินนะ ใหญ่ไปก็ใหญ่แต่ไม่ได้เงิน เพราะมีความเปลี่ยนแปลง เขาจึงได้เงิน แล้ว ได้เงินมายังไง ดูสองตัวถัดมา อยู่ที่นี่ ลาภะ ก็หมายความว่า ได้มาง่ายๆไม่ยาก เป็นลาภ ไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนี้เพื่อให้ได้เงินมาแต่ทำแล้วมันได้มา นี่ ต่อตัวต่อไปปิตา ปิตาคือผู้ใหญ่พ่อ หรือผู้มีพระคุณ มีอำนาจมากกว่าที่เป็นผู้ชาย ขณะนี้ปิตาเขามีเลขสามคุมอยู่ เลขสามหมายถึง ความขยันบ้าบิ่น แล้วยังแปลว่า ทหารตำรวจ คนในเครื่องแบบชอบของมีคมอาวุธ ปิตาของเขาที่สนับสนุนเขา ดูปุ๊บเห็นเลยว่าเป็นทหาร ดูว่าสัมพันธ์กับเลขอะไร สัมพันธ์กับปัตตนิ ปิตาของเขาเนี่ยผู้ใหญ่ที่สนับสนุนที่เป็นทหารเนี่ย มาปัตตนิกับเขาคือมาร่วมมือ การร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยทำอะไรล่ะ สักอย่างหนึ่ง มาดูสิ สามอีกตัวอยู่ไหนพยายะ เอาอีกแล้ว ความเหนื่อยยากต้องอุตสาหะ ผู้ใหญ่ ร่วมมือ เหนื่อยยาก อยู่ในเครื่องแบบ ตะกี้เราย้อนกลับไปนะ ความลำบากเกิดจากบุตรบริวารในการทำงาน พอมาผู้ช่วยเหลือผู้ใหญ่ ร่วมมือ อย่างยากลำบาก โอ้คนคนนี้ แม้จะมีความสัมพันธ์ดีแต่พบประสบความลำบากเยอะอยู่นะ ต่อไปมาตา มาตาเป็นเลขสี่ มาตาคือผู้หญิงผู้ใหญ่ที่ เคารพเป็นผู้หญิง เป็นมาตาเป็นเลขสี่เลขสี่แปลว่าช่างพูดช่างเจรจาช่างประนีประนอม แล้วสี่ตัวต่อมาอยู่ที่ไหนสี่ตัวต่อมาอยู่ที่นี่ ตนุ ตนตนเองตัวตนของตนเอง แสดงว่า ผู้หญิงผู้ใหญ่ที่สนับสนุนเขาเนี่ย สนใจที่ตัวเขา คุยกันด้วยดีเป็นเลขสี่เจรจาด้วยดีกับตัวเขา แล้วสี่ตัวถัดมาอยู่ที่ทาสา ก็คือ การร่วมมือร่วมใจ ของคน ที่อยู่ภายในบ้านนั่นเอง ขอแก้ไข ที่อยู่นอกบ้าน อยู่ห่างไกล เนี่ย ตัวถัดมาโภคาทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติของเขาเป็นเลขห้า แปลว่าใช้ปัญญาหามานะ ฉลาดเฉลียวในการคิดเรื่องนี้ ทรัพย์สมบัติเนี่ย สัมพันธ์กับกระดุมพระ แสดงว่า โภคาทรัพย์สมบัติที่เขาจะได้มาเนี่ย มันมา เป็นเม็ดเงิน มันเป็นรายได้ แล้วมันสัมพันธ์กับทาสี คนภายในบ้าน คนใกล้ตัวคนร่วมทำงานเป็นคนหาให้ มีทอสอจากการเรื่องนี้ให้อย่างนั้น เรื่องถัดมา มัชฌิมา เรื่องที่เป็นกลางของเขาเนี่ยอยู่อย่างสบายๆกลางๆเป็นอะไร เป็นสหัชชะ มัชฌิมาสหัชชะ การเปลี่ยนแปลงอะไรของเขาก็เปลี่ยนแปลงแบบกลางๆ ไม่โดดไม่ต่ำ แล้วก็เป็นเลข6เลข6เป็นเรื่องของธนบัตรเม็ดเงินความสุข ความสบาย อบายมุข เขาก็เฉยๆกับเพื่อนสหัชชะคือเพื่อน กับคนหมู่มากประชาชนทั้งหลายเขาก็เฉยๆใช้ความสุขใช้เงินซื้อความสุขไปเรื่อย แล้ว6ตัวต่อมาเป็นอะไร เป็นมรณะ อ่านได้เป็นมัชฌิมาสหัชชะ มรณะ ความเป็นกลางของเขาจะทำให้สังคมหรือเพื่อนฝูงเนี่ย ตายจากห่างไปออกไป จะพบว่าการบริหารงานของเขาจะพบ ว่าลูกน้องเนี่ยตีตัวออกห่างอยู่เรื่อยๆเลย นี้คือวิธีการอ่าน ดวง พื้นดวงเดิมลักษณะนี้ ยังไม่ละเอียด อ่านให้ละเอียดต่อไปกว่านี้ เราจะอ่านดังนี้ ในช่องแรกอ่านตรงลงมา มีความหมายดังนี้ อดีต ปัจจุบัน อนาคต อีกครั้งนะ แถวบนนี้จะเป็นเรื่องของอดีต ปัจจุบัน อนาคต ตัวเขาจะ เป็นยังไงต่อไปในอนาคต 7 4 6 รหัสประจำตัวของเขา จะต้องมีการ 7 4 เป็น คู่พูดจาเจรจา 4 6 เป็นคู่ธาตุน้ำ เหลวไหล จะต้องไปเจรจาอยู่เรื่อยเขาจะต้องพบกับการเจรจาเพื่อรักษาตำแหน่งเก้าอี้เนี่ยอยู่เรื่อยๆแต่การเจรจานั้นเป็นเหลวไหล 4 6 นี่เป็นเหลวไหล เป็นธาตุน้ำทั้งคู่ และ ตัวนี้ คือกำลังของ ดาวพฤหัส ขอโทษทีกำลังของดาวพุธ17แปลว่า ในเวลานี้ ในดวงชะตาเกิดของเขาเนี่ยเขาต้องอาศัยพระพุทธมาก พระพุทธคือการพูด การเจรจาการตกลง นี่คือดวงชะตาของคนคนนี้ที่จะต้องพบพูดจาตกลงอยู่เรื่อยๆบนเรื่องเหลวไหล กว่าจะได้ด้วยความยากนาน นี่คือการอ่านดวง อีกช่องทางหนึ่ง ตอนนี้ ท่านก็สามารถจะอ่านดวงได้เองแล้ว ด้วยวิธีอย่างนี้ ส่วนความหมายของ ช่องภพเรือนเลข ได้ให้ไว้แล้วตอนต้นท่านต้องไปเปิดดูต่อ แต่ถ้าท่านจำแม่นเห็นดวงที่ไหนก็อ่านได้เลย ส่วนการอ่านดาวจร ผมขอยกไปเป็นคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ผมด้วยครับขอบคุณมาก